พี่น้องครับประการที่สองแล้วนะครับประการที่สาม สัญญาณที่สามพี่น้องสังเกตนี้ครับถ้าหากว่ามุสลิมมุมินผู้ศรัทธาที่เขากำลังจะตายและเขาตายไปในสภาพที่มีหยดเหงื่ออยู่บนหน้าผาก นั่นคือเครื่องหมายของการตายที่ดี หะดีษบทนี้นะครับรายงานจากท่านบุไรดะห์นะครับได้กล่าว จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอินนัลมุมิน ครับได้กล่าวว่าอินนัลมุมินยามูตุบิอารากินจบีนบันทึกโดยอิหม่ามอะห์มัดแท้จริงแล้วมุมิน จะเสียชีวิตพร้อมกับเม็ดเหงื่ออยู่บนหน้าผากของเขานั่นหมายความว่าหากว่าบรรดาผู้ศรัทธาที่เสียชีวิตในสภาพที่เรามีเราเห็นหยดเหงื่ออยู่บนหน้าผาก นั่นเป็นการบ่งชี้ถึงเครื่องหมายที่ดีของการตายไปการกลับไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอิหม่ามอัสซินนีได้กล่าวว่า ในความหมายของคำว่าหยดเหงื่อเนื่องมาจากความเจ็บปวด ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตนะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลบล้างความผิดของเขาที่หลงเหลืออยู่ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับจะให้เขาเจ็บปวดทรมานก่อนที่เขาจะสิ้นลมเพื่อต้องการที่จะลบล้างความผิดของบุคคลนี้ นะครับฉะนั้นใครก็ตามที่ถูกลบล้างความผิดก่อนที่เขาจะตายนั่นหมายถึงสัญญาที่ดีสัญญาณที่ดีเครื่องหมายที่งดงามนะครับบางทัศนะบอกว่า เครื่องหมายที่มีหยดเหงื่อบนหน้าผากของผู้ที่กำลัง กลับไปสู่อัลเลาะห์นั้นหมายถึงว่า ศพเนี่ยมีความละอายนะครับนะครับหรือว่าบรรดาผู้ศรัทธานั้นเมื่อเขาได้รับข่าวดีจากอัลเลาะห์เนี่ยเขารู้สึกว่าเขานั้นมีความละอายต่อบาปที่เขากระทำละอายใจที่จะไปพบกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันก็เลยเกิดหยดเหงื่อขึ้นมาบนหน้าผากของเขา นะครับนี่เป็นการบ่งชี้ให้รู้ว่าเป็นเครื่องหมายที่ดีของบรรดาผู้ที่กำลังจะจากไป